สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องหอม The Mood Scent จำหน่ายเทียนหอมจากไขถั่วเหลืองธรรมชาติ และก้านน้ำหอมกระจายกลิ่นแบบเข้มข้น ทุกกลิ่นถูกผสมผสานจากผู้เชี่ยวชาญ เช่นกลิ่นไรซ์บูดเป็นกลิ่น signature หอมป่าสนเมืองหนาว และกลิ่นมะลิสด หอมมาลัยมะลิแท้ ช่วยให้บ้านคุณหอมผ่อนคลาย บำบัดความเหนื่อยล้าจากการทำงาน สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อเครื่องหอม The Mood Scent ได้ที่ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นสอง เซ็นทรัลเวสเกตชั้นหนึ่งโซนแฟชั่นพลัส ร้าน At First ชั้น G โซน A เอ็ม บี เค Center เว็บไซต์ เดอะมูดช็อป ดอท คอม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด แปด สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า
พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน <laughs> อ่ะวันนี้มีเรื่องราวมาฝากกันฮะน้องโบฮะชื่อเรื่องน่าสนใจฮะเพราะว่าจำได้ว่าชื่อเรื่องเนี้ยไม่เคยตั้งเลยในในในช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนเนาะทั้งทั้งที่
ค่ะ
ควรจะตั้งหลายครั้งแล้วแต่ก็หวิดไปหวิดมาก็เลยไม่ได้ตั้งฮะชื่อเรื่องว่ากุมารทองเรื่องนี้เป็นยังไงน้องโบเชิญเลยครับ
ค่ะ เรื่องนี้เดี๋ยวโบใช้เป็นนามสมมุติทั้งหมดเหมือนเดิมเลย แล้วก็ขอยืมคำพูดพี่หนึ่งมาใช้ค่ะ เรียกว่าหนูมาโม้ให้ฟังดีกว่า
อืม
ค่ะ พอดีโบอย่างที่รู้กันนะคะว่าเป็นหมอดูเนาะ แล้วมันมีเคสหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับโบก็ไปดูสถานที่นี่แหละ ว่าตรงไหนที่เขาว่าแบบมีปัญหาเกี่ยวกับวิญญาณอะไรเงี้ยค่ะ ให้โบเข้าไปรีเช็ค ทีนี้โบเข้าไปตรงคอนโดแห่งหนึ่งแล้วกัน เขาตอนผลักประตูเข้าไปอะค่ะโบเห็นเป็นเงาดำๆสูงประมาณเอวเรา
อืม
แล้วก็พยายามดูดีๆ ก็เลยรู้ว่า อ๋อ อันเนี้ยน่าจะเป็นกุมารทอง
อืม
แต่เป็นสายดำ แล้วพอเราเดินไปไหนไปรีเช็คที่ไหนจะจัดฮวงจุ้ยหรือจะทำอะไรพวกเนี้ย เขาก็เดินตามตลอดเลยค่ะ ทีนี้ก็เลยคุยกันว่ามันมีปัญหาประมาณว่าลูกบ้านนะคะ เขาจะเจอเหมือนกับเด็กผู้ชายอ่ะ วิ่งไล่เคาะประตูห้องบ้าง ไปหลอกเขาบ้าง
อืม
หรืออะไรเงี้ยในพื้นที่ส่วนกลาง ทีนี้พอเราจับได้แล้วว่าตัวตนเขาอยู่ที่ไหน ก็เลยแบบไปเหมือนกับเราก็ไปสืบดูว่ากุมารทองที่ว่าเนี่ยเขาตั้งไว้ที่ไหน ทีนี้เราไปเจออยู่ในห้องเหมือนกับออฟฟิศออฟฟิศหนึ่งของตึกเนี้ยเนาะ เด็กสองคนเนี้ยเขาก็จะซนมากเลยพี่
อืม
ก็เลยคุยกันแบบทำการตกลงกันว่า เหมือนกับเจ้าของเขาอะค่ะ ทำการทุจริตบางอย่างทำให้โดนไล่ออกทีเนี้ยตอนโดนไล่ออกไปอะ เขาไม่ได้เอาอะไรไปเลยก็คือเหมือนแบบ
อืม
แจ้งปั๊บแล้วก็คือออกกระทันหันไปเลย
ครับ
ทีนี้เท่ากับน้องสองคนอะไม่มีคนเลี้ยง ก็เลยคุยกันกับผู้จัดการนิติที่เขาที่เขาเชิญโมเข้าไปดูสถานที่เนาะ เขาบอกว่า ช่วยเอาแบบกุมารทองสองสององค์เนี้ยกลับไปเลี้ยงได้ไหม
อืม ๆ
ซึ่งของโวอะมีเยอะมากมีหลายแบบ บอกว่าโวเลี้ยงไม่ไหว
ครับ
เพราะว่าแบบเรารับเรารับของแบบหลายๆท่านมาเยอะจนตอนเนี้ยดูแลไม่ได้ก็เลยบอกพี่เขาว่าไหนๆก็เป็นกุมารทองแล้วอะเราลองมา test กันไหมว่าน้องช่วยอะไรเราได้บ้าง
อืม
อย่างแรกที่ test เลยก็คือลานจอดรถค่ะ ไปห้างดังห้างหนึ่งแล้วไม่มีที่จอดรถเลย แล้วหนูก็เอาเอาตัวของตัวหุ่นของเขาไปด้วยเนาะหนูก็บอกว่าช่วยหาที่จอดรถให้หน่อย เราวนรถกันอยู่ครึ่งชั่วโมงพี่ไม่มีแบบไม่มีตรงไหนว่างเลยก็วนกันอยู่ในนั้น โมเลยพูดว่าเออถ้ากุมารทองมีจริงเนี่ยนะ ช่วยหน่อย ซึ่งน้องก็ช่วยพี่ ทีเนี้ยพอไปเรื่อยอ่ะ พอเวลาผ่านไป เราก็ไม่ค่อยเรียกเขาขึ้นมาใช้เพราะหนูรู้สึกว่า เราไม่ใช่หมอผีอะพี่เราก็เลยไม่ได้แบบเรียกเขาขึ้นมาช่วยทำงานหน่อยหรืออะไรแบบเนี้ย
ครับ
แต่ซึ่งเขาก็จะอยู่ด้วยเรื่อยๆนะพี่เป็นเงาดำๆเดินแวบไปแวบมาอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือโวอะชินของโวแล้ว
อืม
ทีนี้ก็เลยคุยกับพี่ผู้จัดการนิติคนเนี้ยว่าเออแบบ พี่อ้อยคะหนูรบกวน พี่เอาไปเลี้ยงเถอะค่ะ ซึ่งเวลามันประจวบเหมาะพอดีเลยพี่เนตร ลูกสาวเขาอะค่ะเข้าเรียนมหาลัยพอดีเขาเลยบอกว่างั้นปล่อยให้ กุมารทององค์หนึ่งอะไปเฝ้าลูกเขาไว้
อา
ทีเนี้ยก็ไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆเลยพี่ จนน้องเมื่อประมาณสักเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะไม่เกิน น้องบอกว่าทีวีอ่ะมันชอบเปลี่ยนช่องเองพี่
อืม
เฉพาะเช้าวันเสาร์ด้วยนะ
ครับ
แบบเช้าวันเสาร์อ่ะ เหมือนเราเปิดเพลงเอาไว้แล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำทำอะไรในคอนโดแล้วก็ใช้ชีวิตปกติ น้องเนี่ยชื่อเอิญนะคะน้องเอิญบอกว่า มันแปลกๆนะพี่โบ ทีวีอ่ะมันชอบเปลี่ยนเอง
อืม
มันชอบมันชอบเปิดไปดูช่องที่มีชินจังตลอดเลยอ่ะ
<chuckles> เออ
ซึ่งน้องอ่ะไม่ดูการ์ตูน
ครับ
น้องไม่ดูการ์ตูนเด็กผู้ชายพวกเนี้ย น้องคนเนี้ยเขาจะดูแต่แบบ น่ารักน่ารักกับพี่ดูคิตตี้ดูแคร์แบร์อะไรของเขาอะ
อา
ทีเนี้ยเขาก็เลยลองสังเกตดูหนูก็บอกว่าลองดูซิว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไง มันจะมีอยู่สองอย่างพี่ทีวีจะเปิดช่องชินจัง กับ ตู้เย็นจะเปิดประตูเอง
อืม
แล้วก็มีช็อกโกแลตหล่นลงมา
อืม
ทีเนี้ยน้องเขาก็เลยแบบ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเพราะว่าอย่างอย่างน้องคนเนี้ยเขาก็เป็นเด็กเห็นผีนะพี่
ครับ
แต่กับกุมารทองเนี่ยเขาไม่เห็นเขาเห็นแต่เงาดำๆเป็นก้อนๆเหมือนกองไว้อยู่ตรงโซฟาบ้าง
อืม
แต่มันก็เป็นเงาแบบจางๆอ่ะพี่ ทีเนี้ยน้องเขาว่ารู้ตัวอยู่แล้ว ว่าเราอะมีอะไรแบบคุ้มครองตัวเขาอยู่เนาะ ทีเนี้ยมันมีอยู่วันหนึ่ง น้องเขาแอบไปเที่ยวพี่ แอบไปเที่ยวแล้วก็รู้ตัวอีกทีนึงตื่นมาก็คือสิบโมงเช้าเลย
อืม
ไม่รู้ว่าตัวเองกลับห้องมาได้ยังไง เขาก็เลยมาคุยกับหนูกับแม่เขาอะเนาะก็บอกว่าเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเนี้ย ทีเนี้ยก็เลยจะเอาอันหนึ่งให้พี่โบดู ภาพที่หนูเห็นนะพี่ มันคือน้องอะ ขับรถมาจอดในลานจอดรถของคอนโด แล้วก็เดินหลับตาไปเรื่อยๆพี่ดูจากไล่จากกล้องนะ
อืม อืม
น้องเดินหลับตาไปเรื่อยๆทีเนี้ยอย่างอย่างวมองเห็นหมดนะโมก็เห็นว่ากุมารทององค์เนี้ยชื่อเจ้าอ้วนนะพี่เจ้าอ้วนเขาจูงมือน้องเอิญพี่แล้วก็เดินไป ไปเพื่อเข้าตึก โดยที่น้องยังยืนหลับตาอยู่ ก็คือเหมือนมีคนจูงมือเราเดินหลับตาไปเรื่อย
อาๆ
ๆทีเนี้ยพอไปถึงตรงที่คีย์การ์ดอะพี่ เจ้าอ้วนเนี่ยตัวเท่าเอวอะพี่ เหมือนกับเขาว่ากระโดดเราไม่ถึง
ครับ
เขาก็เลยใช้วิธีการ เท่าที่โบเห็นในกล้องเนาะ ทะลุเข้าน้องไปเลยเหมือนกับครอบน้องไว้อะพี่
อา
แล้วก็ไปกดลิฟต์เปิดลิฟต์พาน้องเข้าห้องแล้วก็กลับมานอนพี่
ครับ อื้อฮือ
น้องบอกว่าอันเนี้ยมันอาจจะดูเหลือเชื่อก็ได้นะพี่โอ ตอนนั้นอะโอยังไม่ได้บอกอะไรน้องเอิญนะว่าน้องกุมารเนี่ยครอบเขาอยู่ เขาก็เอาคลิปที่สองให้ดูพี่ คลิปที่สองเหมือนเดิมเลยเหมือนแอบไปเมาข้างนอกมาไปดื่มอะไรเงี้ยแล้วก็ พากลับห้องเหมือนเดิมเลย ทีเนี้ยในกล้องเนี่ยมันเป็นคนละวันกัน เขาน้องบอกว่าก็เลยต้องสารภาพบาปกับคุณแม่ว่าแอบไปเที่ยวผับมา แล้วไม่บอกคุณแม่ ทีเนี้ยมีแบบเนี้ยมาส่งสองครั้งแล้ว
อืม
ก็เลยแบบเราเริ่มเชื่อกันจริงๆแล้วว่าแบบเขาช่วยเราจริงๆอะพี่แต่ทุกครั้งที่ช่วยก็จะมีของแลกเปลี่ยนนะ
อืม
เป็นแบบไปใส่บาตรให้เขาหน่อยเขาอยากกินเมนูนี้นั่นโน้นอะไรเงี้ย ก็ให้ช่วยเขาไป ทีเนี้ยพอเรื่องมันผ่านมาเรื่อยๆพี่จนล่าสุด ก็ยังเป็นเหตุการณ์เดิมอยู่พี่ น้องเขาก็เลยเทสว่าถ้าเกิดเป็นแบบพี่อ้วนจริงๆอ่ะ เอิญขอให้พี่อ้วนอ่ะเปิดตู้เย็นพี่ แล้วอยากกินช็อกโกแลตอันไหนอ่ะให้มันร่วงลงมาเดี๋ยวจะไปซื้ออันนั้นเพิ่มให้
อา อาอา
พูดจบปุ๊บเสียงเหมือนคนกระชากประตูตู้เย็นนะพี่
ครับ
แล้วก็ช็อกโกแลตอะพี่ Ferrero หล่นลงมาเต็มพื้นเลย น้องก็เลยเริ่มคิดแล้ว ว่าแบบเราจะบูชาน้องด้วยวิธีไหนบ้าง
อืม
ในตอนนี้ โดยบอกว่าเวลาเท่าที่เราคุยกันเหมือนกับเราดีลกับเจ้าอ้วนเนาะเราก็ดีลกันว่าถ้าอยากกินอะไรอ่ะให้มาบอกให้มาบอกโบก่อนรอบนี้น้องเขาก็เลยเข้าฝันน้องเอิญเลยพี่ว่าอยากกินอะไรบ้างตื่นมาก็เลยไปซื้อของมาแช่ไว้ในตู้เย็นทีเนี้ยเหตุการณ์พวกเนี้ยพี่น้องบอกว่าก็ยังเจอเรื่อยๆอยู่
อืม
ตู้เย็นเปิดเองทีวีเปลี่ยนช่องแล้วก็เวลาทำอะไรผิดอะไรเงี้ยก็ไปเข้าฝันฟ้องแม่เขาตลอดอืมทีเนี้ยพอเราคุยกันไปเรื่อยๆก็คือเหมือนกับมาถึงวันล่าสุดเนี่ยตกลงกันว่ามีใครจะเอาน้องกุมารไปเลี้ยงไหมจนถึงวันเนี้ยพี่ก็ยังไม่มีใครแบบสามารถพาไปเลี้ยงได้เลยสักคนเพราะของโอก็เต็มของพี่เขาก็เต็ม
อา อา
ทีนี้สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่าลูกสาวของพี่อ้อยก็คือน้องเอิญเนี่ยก็ต้องเอาน้องกุมารไปเลี้ยงเองทั้งสององค์เลยแต่ทีเนี้ยพอเลี้ยงไปเลี้ยงมาตอนเนี้ยก็เริ่มมีปัญหากับแมวพี่เพราะว่าน้องอะชอบแกล้งแมว
อืม
อย่างแบบพอเรามาเจอกันทีหนึ่งเนี่ยน้องเอิญเขาก็จะเล่าให้ฟังว่ามีปัญหาเรื่องเรื่องแมวชอบร้องภาพที่โอเห็นน่ะมันคือเจ้าอ้วนอ่ะพี่ไปดึงหางแมวบ้างทุบแมวบ้างเหมือนกับเขาเล่นด้วยพี่
อืม ครับ
แล้วแมวมันไม่เล่นด้วยแมวมันเลยร้องตอนนี้ก็คือยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วกุมารสององค์จะไปอยู่ที่ใคร
อืม
ตอนนี้ก็คือลอยไปลอยมาไปก่อน
ครับ
ค่ะเรื่องมันก็ประมาณนี้แหละพี่
อา มันก็เป็นความแปลกนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ เพราะว่า
ใช่
ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันเกี่ยวกับสิ่ง ๆ นี้ แต่เท่าที่ฟังมามันเหมือนว่าเขาจะมาให้คุณนะ เขาไม่ได้มาให้โทษใด ๆ ทั้งสิ้น แต่ทีเนี้ยไอ้การที่แบบ หนีเที่ยว แล้วก็แบบไปเห็นในกล้องวงจรปิด แล้วก็เหมือนเขาจูงมา อะไรประมาณเนี้ย มันแบบ แหม เรื่องบางเรื่องมันก็เหนือจินตนาการกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ว่า เอ่อ ฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกัน แต่ว่าคนที่เขาเลี้ยงกุมาร อะไรพวกเนี้ย เขาจะเป็นเรื่องปกติเลย อย่าง เอ่อ เอ่อ ดาราท่านหนึ่งนะ พิธีกรดังเลย ชื่อ มีชื่อเสียงเลย เขาเคยใช้ให้ ให้กุมารทองเปิดไฟ แล้วก็เปิดจริง ๆ นี่มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาเคยมาเล่าแล้วก็ออกสื่อนะครับ เอ่อ มันก็ มันก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนแล้วกันนะ คนที่เขาเลี้ยงอะไรแบบนี้ เขาจะแบบ อา พูดยากเกี่ยวกับสิ่งนี้ แต่ว่ากุมารสองตนทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับน้องเอิญถูกไหม?
ใช่ค่ะก็ยังอยู่กับน้องเอิญอ๋อที่หนูจะเล่าให้ฟังคือทีวีอะพี่ที่น้องเอิญบอกว่าเปลี่ยนช่องเองอะปกติถ้าสมมติว่าทีวีมันรวนใช่ไหมพี่มันจะต้องแบบดีดไปเป็นอีกช่องหนึ่งแล้วจบเลยแต่อันนี้มันคือ
อ๋อ
เหมือนกับน้องเอิญเขาลองของอะพี่เขาบอกว่าอยากรู้ว่าจริงแบบที่หนูพูดไหม เขาก็กดเปลี่ยนช่องไปดูรายการเพลงที่เขาจะดู
อืม อืม
ปรากฏว่ารีโมทอะพี่ มันเหมือนมีคนค่อยๆจิ้มแล้วเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆ
อืม ๆ
ซึ่งเจ้าอ้วนก็บอกว่า หนูว่าอ่านตัวเลขไม่เป็น ก็เลยใช้วิธีการจิ้มไปเรื่อยๆเหมือนกับจำภาพที่น้องเอิญเขาทำในการเปลี่ยนช่องอะพี่
อืม อืม ครับ
แล้วจิ้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงช่องที่มีชินจังนั่นแหละ เอิญบอกเจออย่างเงี้ยอยู่ประมาณสามครั้งเขาเลยแบบเลิกแล้วตอนหลังก็คือแบบพอวันเสาร์วันอาทิตย์ก็คือเปิดชินจังให้พี่เขาดูไปเลย
คือ เออ โอ้
หนูก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันแปลกดีก็เลยเออ
เออ
ยกเรื่องนี้มาเล่าดู
โทรทัศน์เปลี่ยนช่อง อันนี้ก็ยังหลอนแล้วนะ แต่การเปิดตู้เย็นเองนี่มัน อันนี้ไม่ใช่อะ เพราะว่าตู้เย็นเนี่ยมันต้องใช้การดึงนะ ถึงจะเปิดได้ถูกไหม
ใช่
มันไม่ใช่ว่าแบบจะลมพัด แล้ว ตู้เย็นจะเปิดเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะความหนืดความอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะต้องดึงครับ เออ เอา
อันนี้คือเขาก็ลอง test กันทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะพี่เหมือนกับแอบเอาฝอยทองไว้ในตู้เย็น
อืม ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันเนี้ยตู้เย็นจะเปิดเองหรือเปล่าซึ่งก็เปิดเองแล้วก็ขนมหกเต็มพื้นเลยพี่ก็เลยวนลูปมาเป็นหน้าที่หนูว่าช่วยไปดูเด็กหน่อย
เออ
ทำแบบนี้เดี๋ยวแบบถ้าเกิดเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเหมือนมันจะเปลืองไฟอะพี่
อืม
เพราะหลายอย่างมันจะเปิดปิดเองตลอดแบบที่พี่พูดเลย
ๆ ครับ อืม เอาละครับ กับเรื่องราวที่นำมาฝากกัน เป็นเรื่องราวแปลก ๆ เนาะ เออ
ค่ะ
เราได้ยินได้ฟังอะไรประมาณเนี้ยค่อนข้างจะเยอะนะ ยิ่งในสมัยก่อน ๆ เนี่ยย้อนไปสัก ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ย เขาถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าเอ่อ
ค่ะ
คนที่เขาอยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ย บางครั้งบางคราวเนี่ย เขาก็จะมีแบบเนี้ยที่เขา เอ่อ เลี้ยงไว้นะครับ บางทีก็ให้เฝ้าบ้านบ้าง บางทีก็เนาะ ให้กันภูตผีปีศาจ กันโน่นกันนี่ อะไรเนี่ย เขาก็จะมีกันนะครับ คนโบราณนะครับ แต่ว่ามาถึงยุคสมัยนี้เนาะ ก็ต้องบอกว่า แหม พูดยากกับความเชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ บางคนก็เชื่อ อะไรเนี่ย แล้วแต่ส่วนบุคคลแล้วกัน ประมาณนั้น อา ก่อนจะวางสายกันไปน้องโบนะ ฝากหน่อย ใครจะติดต่อน้องโบไปดูดงดูดวง อะไรอย่างเงี้ย ติดต่อได้ยังไงครับ?
ค่ะ
อา
เดี๋ยวติดติดต่อผ่านทาง Facebook ได้เลยค่ะเดี๋ยววางสายแล้วเดี๋ยวไปพิมพ์ชื่อในช่องแชทให้ค่ะ
อืม ได้ครับผม อา
แล้วก็ที่หนูค้างไว้กับพี่เนตรอันหนึ่งหนูบอกว่าหนูอะจะเอาเรื่องอาม่ามาเล่าใหม่
โอเค อา ครับ อืม
อันนี้หนูไปสืบแล้วว่ายังไม่เคยเล่าช่องพี่เลยค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวหนูนัดวันอีกทีนึงเนาะ
อืม ได้ครับ สืบเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบเรียบร้อยแล้ว <laughs> ถ้าวันนี้เล่าอะไรไม่ดีขอโทษด้วยนะคะกลับมาเป็นมือใหม่ในการเล่าอีกแล้วค่ะ
<laughs> เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดูเกร็ง ๆ ดูตื่นเต้น แต่ก็ไม่อยากจะพูด เดี๋ยวจะตื่นเต้นไปใหญ่ <chuckles> ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค วันนี้ขอบคุณมากน้องโบ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ